ากเนอะอัน
ใช่วันนั้นกรอบมาก
นี้ธรรมดาวันนั้นกรอบแบบ
ไปแล้ว อะ
โอ้ยดูกู
กลับบ้านไปหาหมาดีกว่า
วันนี้เราหมามาให้เล่นอ๋อหมาใหญ่
กูกลับแล้วครับ
หมาใหญ่
กล้อง
ครับ
ครูไม่ล้างจานเหรอ
ไหนหมา
ฮะ
หมา
อะไรมาเร็ว
อยู่ที่บ้าน
เมื่อกี้มาริวว่าไง
ครูไม่ล้างจานเหรอ
มาเร็วเป็นเด็กดีอ่ะมาเร็วอ่ะแม็กก็ได้แม็กล้างให้ครูแล้วกัน
คุณต้องดูมาริวล้างจานแล้วคุณจะไม่กินจานมาริว
ใช่ครับ
นะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยมันก็ถ่ายไปเพื่อนหมดอะจริง
มาริวล้างจานโชว์ดิ เบนซ์มาริวล้างจานกินป่ะ
โอ้โห ครู
เบนแล้วแต่นะเบน
ผมไว้ใจมันเอาฟองน้ำล้างจานไม่ต้องเอามือ
กลัวจานเจ็บอ่ะ
มาล้าง
ถูอย่างจะดีกว่า
กลัวจานเจ็บ
ให้กูดูดิล้างอย่างงี้
มา
มันล้างยังไงมันล้างไง
ล้างเหมือนกลัวจานสะอาด
นี่
คือมัน
กูซ่อมนะครูมันมีฝั่งนี้มันไม่ใช่ที่นี้
จริงครูแบบขวดมาเร็วเอามือถูดีกว่าก็จะสะอาดกว่า
โคตรขำอ่ะ
เขาก็กดปะวะ
มาเร็ว
ตอนมันล้างขำ
ผมล้างอย่างนี้อ่ะมันล้างมันทำท่า
ไหน
มันไม่กล้าจับฟองน้ำทั้งมือ
ถูก อ่ะดูครูดูมันทำท่าถูกผมทำอย่างนี้แต่ผมไม่ได้แรงนะไม่ได้เบาขนาดนั้น
อ๋อแรง
ผมก็ทำอย่างนี้เนี่ยผมก็อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้
ใช้ฝั่งนั้นหรอ
เขาต้องถู
ไม่ก็อย่างนี้ไง
เออกลัวช้อนเจ็บเหรอ
นี่ไงผมก็ทำอย่างนี้ ไม่ผมทำอย่างนี้แต่มันแบบมันเวอร์ไงมันแบบ อย่างนี้ผมก็ไปนอนต่อก็ได้ไม่ล้างก็ได้ให้งั้นน่ะ
เป็นอย่างนั้นจริงๆไม่มาเร็ว
ก็เป็นอย่างนี้ตลอดเนี่ย
บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย
วันเรียนมันก็ล้างตลอดแหละครูกองตั้งแต่วีค 10เป็นต้นไปอ่ะ
ไม่หยิบของเลย
หยิบแล้วนะ
อะไรล่ะครูก้องเหรอ
ไม่ต้องพูดก็ได้ เขาก็รู้แหละ
เปิดดูกระเป๋าเด้
เกือบดีแล้วเกือบดีแล้ว
ขนมหนึ่งอัน สองอันแล้วกัน